เสือก็ต้องโอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะที่เก่าเวลาเดิมนะคะ เพิ่มเติมคืออ้วนขึ้นมานิดนึงเนาะค่ะเนาะ <laughs> ขำๆนิดๆเนาะค่ะเนาะบ่อยากหัวกับหัวหล่อโลดเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้มันม่วนเอา โอ้ยมื้อนี้อยากกินนั่นอาหารญี่ปุ่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็โดนๆกินเทื่อนึงดอกค่ะ อาหารอีสานนี่จังใดก็บ่ลืมอยู่ในใจผ่องเสมอนะคะเฮาลูกอีสานอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ก็เฮาก็สิเบื่อกับข้าวเบื่ออาหารจักหน่อยเนาะค่ะมื้อนี้อาจจะส้มตำมื้ออื่นอยากสิแกงหน่อไม้จังซี่เนาะค่ะมื้อเนาะมื้อนี้ขอกินอาหารญี่ปุ่นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะตามสามีเพิ่นซื้อมาแล้ว ก็เลยสิมากินนำเพิ่นจักสิคีบตะเกียบเป็นหรือบ่เป็นดอกค่ะ คีบหลุดก็จะหัวขวนกันเด้อค่ะเด้อบ่เป็นหยังเนาะหลุดปุดหลุดปุดปลามันก็มื่นอยู่แล้วมื้อนี้สิมากินปลาดิบให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่พ่อแม่พี่น้อง กับลูกกระเจี๊ยบเอามากับซื่อๆดอกค่ะ กันเลี่ยน กับบักแตงดองเนาะค่ะเนาะแตงญี่ปุ่นดองค่ะ โอเคโอเค มาเบิ่งโลดค่ะพ่อแม่พี่น้องกิน คันมันขีบบ่ได้ก็สิหลุดปุดหลุดปุดเนาะค่ะเนาะอันนี้วาซาบิค่ะวาซาบิบีบลงไปในซอสนี่ล่ะค่ะ โอ้ยมักหลายก็บีบหลายเนาะค่ะเนาะมักหน่อยก็บีบหน่อยวาซาบิเขียวๆเนาะค่ะเนาะโอ้ยข้อยก็ ถามว่ากินเป็นบ่พ่อแม่พี่น้องมาใหม่ๆหนูก็กินบ่เป็นดอกโอ้ยกั้นใจคือ คล้ายกว่ากระเทียมบ้านเฮามันสิขึ้นหูดังเนาะค่ะเนาะกั้นใจอีหลีเด้อค่ะ คันกินงวดนี่คันติดขัดจังใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะค่ะเนาะ นี่ว่า วาซาบิใส่กันกับซอสเนาะค่ะเนาะมันก็สิเป็นน้ำสีดำๆโอ้เดี๋ยวบ่เห็นเนาะค่ะ หนูบ่ได้เทใส่หลายบ่เป็นหยังดอกกินให้เบิ่ง โอ้ยลองเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนกับข้าวเนี่ยเนาะค่ะเนาะ เดือนหนึ่ง ก็สิกิน อยากตำบักหุ่งก็สิกินตำบักหุ่งให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะออมหน่อไม้ก็สิออมหน่อไม้จังซี่ล่ะค่ะมื้อนี้ขอกินอาหารญี่ปุ่นจักมื้อเด้อค่ะเนาะ ตามสามีมื้อนี้คุณจิมมี่อยากกินเพิ่นกินข้าวแลงแล้วล่ะหนูก็เลยสิมากินโชว์ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มีโอกาสไปส่งของเนาะค่ะเนาะ ส่งโซ่เต้าหู้ ภาษาจีนภาษาจีนกลางภาษาไต้หวันคือเต้าหู้ค่ะเต้าหู้เหม็น ส่งร้านอาหารญี่ปุ่นก็เลยได้แวะห้างญี่ปุ่นเนาะค่ะเนาะสุขุมวิท33นี่บักแตงญี่ปุ่นดองอยู่ห้าง บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งโอกาสหน้าเนาะค่ะเนาะ สิมากินให้เบิ่งกันคีบตะเกียบหลุดก็จะหัวขวนกันเด้อค่ะเด้อหลุดปุดหลุดปุดเนาะ มา ซิมเบิ่งกันค่ะ กินเลยเด้อค่ะเด้อบ่พิถีพิถันเนาะค่ะเนาะโอ้ เนื้อปลาไหมคะโอ้ยหนูย่านคีบบ่มันมื่นไหมค่ะปลาเนื้อปลามันมื่นเนาะบ่คือใส่มือสิใส่มือล่ะค่ะ เนื้อปลาสดๆนะคะจากทะเลโอ้พี่ pong กินปลาดิบได้จังได แต่กินหนูก็กินบ่เป็นดอกค่ะ มาอยู่น้ำคุณจิมมี่เพิ่นก็พากิน เพิ่นก็มักเนาะเพิ่นก็ว่าโอ้ย เขาเจ้ามักพ่อแม่พี่น้องจานหน่อยๆท่อนี่500-600เขาเจ้าก็กินหนูก็กินบ่เป็นเนาะเฮาลูกอีสานมาใหม่ๆแต่ว่าอยู่นำกันจนลูกใหญ่แล้วก็ กินเป็นแล้วล่ะค่ะแต่ว่าก็เนื่องในโอกาสที่ดี มันแพงก็ค่อยได้กินเนาะค่ะเนาะนี่ๆกินเลยเด้อค่ะเด้อใส่ซอสใส่วาซาบิสิขึ้นหูดังมา เนื้อมันคือหวานตุยๆแต่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลองกิน กระเจี๊ยบเนาะค่ะเนาะ หนูเห็นแต่เขาเจ้ากินในคลิปหนูเขาก็เคยกินดิบนะค่ะเด้อขอโทษขออภัย กับเก่าหนูสิกินต้มสุกก่อน กระเจี๊ยบกินดิบก็อร่อยตัวค่ะ มันมีอย่างแต่ว่ามันอร่อยเนาะ ลองเบิ่งกันนะ ครั้งแรกที่กินกระเจี๊ยบดิบนะคะ ปกติหนูสิต้ม มื้อนี้ซื้อ มาหั่นเองเนาะค่ะเนาะประมาณ300กว่าบาทเพราะว่าคันซื้อหลายอย่างพวกแซลมอนพวกใด ก็สิรวมกันแต่ว่ามื้อนี้อยากกินเนื้อปลาตัวนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เจ้าเอิ้นปลาหยังหนูก็ลืมภาษาญี่ปุ่นมีอยู่สติกเกอร์ ใส่วาซาบิหน่อยเนาะค่ะเนาะ ปลาโอ ซามินี่แหละที่เขาเจ้าเอิ้น มันสิขึ้นจมูกหนูบ่ล่ะค่ะ หนูย้านมันขึ้นจมูกเนาะ บ่กล้าใส่วาซาบิหลายเนาะค่ะเนาะเฮาบ่ได้ เป็นอาหารบ้านเฮา ย้านกินแล้ว ขึ้นหูดังก็ขึ้นอยู่ค่ะ แต่ว่าหนูบ่ใส่หลาย อันนี้บักแตงดองลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะแตงญี่ปุ่นดอง มากินเบิ่งกันนะ ถามว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ก็จังอันดองใส่น้ำเกลือนี่แหละค่ะ แตงญี่ปุ่นจะสีเขียวนะคะแตงบ้านเราก็สิแตงบ้านเฮาก็สิสีขาวจักหน่อยเขียวก็มีแต่มันบ่เขียวลืมๆแบบนี้เนาะค่ะเนาะ สู้บ้านเราไม่ได้สักเท่าไหร่นะคะ คือมันอาหารบ่แม่นของบ้านเฮามันก็เลยบ่ถูกปากบ่เนาะค่ะเนาะ ใส่วาซาบิหน่อย เนื้อปลาสดๆนะคะเนื้อปลาสดๆนะคะ ด้วยน้ำจิ้มกับวาซาบิกับซอสที่นี่ค่ะ โอ้ยคันหู พ่อแม่พี่น้องวาซาบิขึ้นหูดังค่ะ ขึ้นหูดังขึ้นหูดัง ทำมาปักแตง แตงดองญี่ปุ่น สู่กระเจี๊ยบบ้านเฮาบ่ได้ค่ะ กระเจี๊ยบบ้านเฮาอร่อยกว่า นี่เนาะค่ะเนาะ แดงๆสดๆนะคะ แดงๆสดๆสดๆหวานตุยๆเด้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยตอนแรกก็ว่า สามีผัวอยู่ดอก ก็แต่ว่าก็ฮู้ว่าเขาเจ้ากินได้จั่งใดเนาะเฮาบ่ได้เกิดมาตั้งแต่อยู่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะเฮามาฝึกกินเฮามาฝึกกินเองเฮาจั่งเป็นเนาะค่ะเนาะ คือจั่งบ้านเฮามื้อนี้อยากกินลาบงัวจั่งซี้ล่ะค่ะก็กินเนาะค่ะเนาะอยากกินหยังก็กิน ทำอะไรก็ทำที่เรามีความสุขนะคะ หวานตุยๆค่ะ หวานหวานหวาน สบีคุณผู้ดัง สบีขึ้นจมูก โอ้ย ย่านคีบตะเขียบหลุดปุดหลุดปุดเนาะค่ะเนาะ ปลาสดๆนะคะปลาสดๆนะคะ ใส่วาซาบิหน่อยค่ะมักหลายก็ตุ้ยหลายเนาะค่ะเนาะวาซาบิมักหน่อยก็ตุ้ยหน่อยแต่ว่าย่านขึ้นจมูกย่านอยากอายพ่อแม่พี่น้องเนาะ ข้อยก็บ่แม่นมืออาชีพที่กินอาหารนี่โดนๆกินเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะเพื่ออยากกินค่ะอยากกิน ตาม ขอร้องของสามีอยากกินค่ะเพราะว่าคุณจิมมี่กินไปแล้วล่ะเบิ่ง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  สดๆเนื้อปลานะคะ แย่ก็สิมาตัวกินเนาะค่ะเนาะ มาพี่น้อง วาซาบิขึ้นจมูกข่อย วาซาบิขึ้นจมูกข่อย เกือบตายก็เกือบตายโอ้ยก็เน่าเนาะอยู่ดีบ่บายดีหาเรื่องใส่เจ้าของเนาะค่ะเนาะ จะพึ่งเบื่อกันเด้อค่ะเด้อแต่ละคลิป ให้ติดตาม เบิ่งกิน ถึงจะกินแบบ บ่น่าเชิญชวน บ่น่ากินเลยเนาะค่ะเนาะ ก็สไตล์ไผสไตล์มันเนาะค่ะเนาะ เอาที่เราพอใจ นะคะ พอใจก็อันไหนก็ดูอันนั้นดูแล้วท่านสบายใจสบายตา นะคะ pong ก็สิเป็นคนเรียบๆง่ายๆแบบนี้ล่ะค่ะ โอ้ยขอกินบักแตงแน่เด้อค่ะเด้อ แตงดองญี่ปุ่นเนาะค่ะเนาะ แพงไปซื้อตัว สูตรแตงมันธรรมดาดอก แตงญี่ปุ่นค่ะ เนื้อปลาสดๆจากทะเลนะคะ แต่ปลาคนละอย่างก็คือจังเฮากินแซลมอนนี่แหละค่ะ นี่คุณจิมมี่เพิ่นก็กินได้ทุกปลาที่เป็นอาหารญี่ปุ่น แต่มื้อนี้ลองปลาตัวนี้ก่อน ปลาโอซา ซึมิ เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอิ้นกันปลาโอ ซาซึมิ มันหวานตุยๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง คือเฮากินลาบงัวนี่ล่ะค่ะ ลาบงัวก็สิหวานตุยๆตุยๆ วาซาบิขึ้นหูดังข่อย แตงญี่ปุ่นดอง โอ้ยมันหนักเนาะค่ะเนาะ ไม่เป็นไร มันหนัก มันหนัก กินไปตามนี้แหละ เนื้อสดๆนะคะ เนื้อสดๆ เนื้อสดๆ โอ้ย ใส่วาซาบิอีกก่อนค่ะ ใส่วาซาบิ ใส่วาซาบิอีกไป วาซาบิก็มีเป็นหลอดนำเนาะค่ะ เป็นซองก็มี แต่ว่านี่มันใช้ง่ายกว่ากันค่ะ มีขายทุกที่นะคะ วาซาบิ มีขายทุกที่ โอ้ยบ่หลุดจับเจือเนาะค่ะเนาะหนูก็คีบตะเกียบบ่ค่อยเป็นดอกโอ้ยเนื้อสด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 ยั่วน้ำลายยั่วน้ำลายค่ะ ว้ายวาซาบิใส่กันนะโอ้ยคือติดมาคำใหญ่เถอะเนาะ ยังกินบ่เป็นอยู่ จามให้พ่อแม่น้องเบิ่งแล้วพอแห้งเนาะค่ะเนาะ โอ้ยมันขึ้นหูดังตัวค่ะพ่อแม่พี่น้องช่วงที่เงียบไปคือขึ้นหูดังนะคะเว้าบ่ได้อันสิตายขาด เขาเจ้าว่าซุมเขาเจ้ากินเป็นน่ะ กั้นหายใจคือจั่งใดมันมีเทคนิคแต่ว่าหนูก็เฮ็ดตาม ที่หนูเป็นนี่เนาะค่ะเนาะ แอบคุณจิมมี่มากินอยู่ ห้องเก็บของอีก แตงดองค่ะแตงดอง พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆปลาตัวนี้มันสีใหญ่คือปลาแซลมอนค่ะ โทษเด้อทอแขนหนูนี่ คุณจิมมี่ซื้อมา2 ชิ้นนี่แหละค่ะ มาหั่นเลี้ยงนี่ได้ทอนี่แหละค่ะ เกือบ500เนาะ2 ชิ้น ค่ะ
我睡觉了惨。喂，
ข้าวขาวสดๆข้าวขาวสดๆข้าวขาวสดๆ เนื้อปลาสดๆสดๆ
是晚上大概几点方便？那就大概3点左右吧。OK OK，哎，哦，那个10块鱼鸡排啊。好，那个我是用鸡肉去算，1公斤我这边给你120，然后你给他收多少，我再算一下。
โอ้ยเกือบใจขาดพ่อแม่พี่น้อง
哦，你要直接帮他服务就对了。
มื้อนี้ pong ก็สิ อิ่มค่ะอิ่มคือสิบืนไปกินบ่เบิดดอกค่ะได้ทอนี่เต็มที่เนาะค่ะเนาะ
哦，好好，那我就给你算那个1 公斤。
มื้อนี้ก็สิขอจบคลิปเท่านี้ล่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
啊，鸡肉哎。